สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับ แล้วว่า เอฟ ซี นะครับผมและก็ผู้ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม มื้อนี้กับผมกับพามาเบิ่ง สวนอ่ะนะครับ สวนไว้เกษียณเขาเอิ้นนะครับผมแบบผสมผสาน อยู่พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับผม ก็มาเบิ่งแนวทางไว้เบิ่งแบบ เห็นเป็นตัวอย่างไว้นะครับผมว่าการปลูกผัก สวนครัวการปลูก แบบธรรมชาตินะครับผม มีต้น ผลไม้รากไม้หลายอย่างนะครับผม เบิ่งไว้เพื่ออายุหลายๆขึ้น จะได้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ สวนนี้ก็ เป็นสวนของป้านะครับผม เพิ่นก็ปลูกต้นไม้หลายอย่างหลายแนว รวมกัน มีทั้งบักพร้าว มีทั้งบักไฟบักม่วงนะครับผมหลากหลาย นะครับผักพืชสวนครัวก็มีนะครับปักเพชร นะครับผม บักเพชรก็มีนะครับบักเพชรแน่บักเขือแน่นะครับผมองค์ประกอบ แบบแบบทับบ่ได้ซื้ออย่างเลยแหละครับผม บักเขือก็มี บักเขือ บักเขือก็เริ่มแก่แล้วกินบ่ทัน คนในครอบครัวก็สี่ห้าสามสี่คน มันกินบ่ทันนะครับผม ก็พอได้กินได้ใช้แล้วก็ได้แบ่ง รอบบ้านนำ ญาติข้างบ้านนำ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นไม้งามๆนะครับหลากหลายชนิดนะครับผม ผมเอิ้นว่าเป็นสวนอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเกษตรผสมผสาน อันนั้น สวนไว้เกษียณเขาเอิ้น <laughs> บั้นปลายเราจะเฮ็ดไว้แบบนี้แหละครับพื้นที่จักไร่หนึ่งนะครับผมให้มีผลไม้หมากไม้หลายๆอย่าง เอาไว้กินแบบมันจังบ่ได้ซ้ำนะครับ อันนี้ผมพายางเลาะเบิ่งเลยครับผม หน่อไม้ก็มีนี่เห็นบ่พี่น้อง หน่อไม้แน่นะครับผม พร้าวก็มี ต้นบักพร้าวก็ มีหลายสายพันธุ์นะครับผม บักพร้าวน้ำหอมแน่บักพร้าวในหลายลักๆที่เรากินอยู่แถวๆบ้านเฮาเนี่ยนะครับผม ที่มันปลูกแล้วมันได้กินใบแน่คุมื้อนี่ มีพริกนะครับโอ้ต้นกล้วยต้นม่วงนะครับผม นะครับ สวนใบเกษียณผม มาเบิ่งไว้เนี่ยนะครับว่าบ้านเฮามันปลูกอย่างแล้วมันสามารถ เติบโตไว้ ศึกษาไว้นะครับผม พี่น้องที่มีดินว่างเปล่านะครับหรือว่าบ่ได้ทำการ อหย่างนะครับเป็นป่ารกนะครับก็ ปรับเปลี่ยนเฮ็ดแบบนี้ก็โอเคได้ผมว่า พออยู่พอกินต้นแค่นี้เองเนี่ยเห็นปะครับ ได้หมากละ มีหมากแล้วได้เนี่ย ปลูกแค่ปีกว่าๆนึงเนี่ย มีหมากละได้กินข้าวหมากละ ละมุดก็มีอันนี้ต้นละมุดอันนี้พี่น้อง อันนี้อัน ผักหยังก็ผักของผมก็ ยอดกระโดนกระเดา อันนี้ก็มีนี่ กล้วยกันนะครับงามนะครับผม เป็นตาเฮ็ดไว้ได้พี่น้องคันมี ดินจักไร่บ้างเปล่าเนาะพี่น้องคันมีก็ แทบจะไม่ได้ซื้อเลย แบบ หาเลาะกินแต่ในสวนนี่ก็เหลือเฟือแล้ว นะครับผมอันนี้ก็พูดอ่ะ เบิ่งดูพี่น้องโอ้สะอ่อน อันนี้ก็ได้เครือบกบบ่ ยอดมันก็ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะหมากมันอ่อนๆก็ไปแกงใส่หน่อไม้คักขนาดเลยพี่น้อง ร่มรื่นขนาดนี้น้ำก็เอ็ด เอ็ดไว้มองเราสองจุดสามจุดนะครับกันน้ำบ่ไหลเอาไว้หดต้นไม้ นะพี่น้องก็ไผ่กอเดียวกอนี่หันกินได้เบิดปี เออจักไผ่อย่างพวกผมกับบ่จักคือกันเด้อ เป็นไผ่บ่แม่นไผ่เลี้ยงน้องหรอกไผ่เลี้ยงน้องจะเป็นอีกแบบนึง ขึ้นเบิดปีเลยแหนงมันน่ะ แต่ยามนี้เข้าหน้าฝนฝนตกห้อยแหน่ก็มีหน่อขึ้นมาเนี่ยหน่อเดียวนั่นก็กินได้ แกงได้กินได้เบิดเฮือนครับหน่อเดียว นี่แหละพี่น้อง อันนั้นก็ต้นบักก็ต้นบักยม ต้นบักม่วงก็มีหลายสายพันธุ์ โอ้ลมเลื่อนดีครับกอข่านะครับขายได้เบิดปีเลยเด้ ทึ่งๆนั้นนั่นเป็นกอขา เพิ่น ถมดินไว้ เบิ่งนะพี่น้องบักม่วงสุก โอ้ย <laughs> หน่วยสำนี่กระสุกเด้พี่น้องเลย หน่วยบ่ได้ใหญ่เด้ โอ้ยพุ่นน่ะ จัดการซะบ่ฮะอันนี้ เบิ่งดูฮะ เบิ่งโป้มือดูฮะ โอ้ย ก็มีแกนแล้วบ่ โอ้อันนี้พัก อันนี้พักเพิ่นอันนี้ โอ้นี่แหละ เฮ็ดไว้ไร่หนึ่งนะครับรวมรวมรวมข้างเทิงนำ ข้างเทิงกับจุดนี้เป็นไร่หนึ่งพอดีเลย แล้วก็อ้อมหัวไว้ นะ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งกล้วยเครือนี้งามงาม กล้วยเนี่ยกล้วยนี่กล้วยนี่หอมขนาดนี้กล้วยนี่กินแซ่บแซ่บกล้วยนี่พี่น้อง เครืองามงาม อืมบักตองก็มีค่ะ โอ้ยแทบจะบ่ได้ซื้อบ่ได้หาอย่างเลย หาในสวนเดียวในเรือเฟือเลยครับ มาท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณหลายๆนะครับเป็นกำลังใจที่ หลายๆคนนะครับเข้ามาติดตามแล้วก็ มาคอมเมนต์นะครับผมก็เป็นกำลังใจ ให้มีแรงทำต่อไปนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับผู้ที่เข้ามาชมใหม่หรือผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม อ่าเดี๋ยวมีอย่าง สิ่งใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวผมมาเลาะถ่ายให้เบิกเด้อถ่ายลงให้ชมนะครับผมนี่แหละบรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ จักหน่อยนี่ก็เจ้าหวานเข้านี่เห็นเขียวเบิดเลยในข้างหลังนี่ครับเพราะมันเป็นอยู่ท้ายบ้านพอดีเลย งามขนาด เสียงนกเสียงหยังโอ้โหหลังเลิกงานนะ ถ้าไว้แบบ ไพ่เกษียณที่มีเงินพอเก็บพอใช้แล้วนะเป็นเป็นตามมาเฮ็ดไว้เด้อ มันแบบว่าสงบดีมาก แบบมีสวนเป็นของเจ้าของอะนะ มันจะครบทุกอย่างเลยแบบ มีเฮือนหลังน้อยๆอยู่ในสวนเจ้าของแล้วก็ แทบจะบ่ได้ซื้อบ่ได้หาอย่างเลย นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ครับไปแล้วครับผม